โลกระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง เจ็ด พฤษภาคม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นในจักรวาลที่ สี่ สิบหก สิบแปด และ ยี่สิบ โกเทน นายอยู่ไหน เราควรจะต้องฝึก เนื่องจากเขาบินได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราจึงไม่เคยรู้เลยว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน ห่างจากโกฮังไปหลายพันกิโลเมตร โกเทนมานัดเจอทรังค์ที่นี่นี่เอง โย่ โกเทน ไง เจอจนได้นะ ใช่แล้ว มันง่ายจริงๆ สวนสนุกส่วนตัวของฉันมาแล้ว ภารกิจตามหาลูกบอลเวทมนต์มาถึงแล้ว ภูเขาขนมอบและขนมหวานกำลังมาถึงแล้ว เรากำลังอยู่ตรงจุดนั้น มันอยู่ตรงนั้น ตรงด้านล่างสุดเลย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยข้างล่างนี่ และมันก็ลึกมากด้วย แน่นอนว่ามันคือมหาสมุทร ค้นหาอีกทีสิ ไม่เอาอะถึงตาทรังบ้างแล้ว ทรังก็ได้ใช้พลังต่อยลงไปที่มหาสมุทร มันทำให้เกิดคลื่นกระแทก วูม ดูสิ ในสร้างสึนามิ เราต้องโดนแม่ดุแน่ สึนามิไม่ได้ท่วมชายฝั่ง แต่ซัดนักว่ายน้ำไร้สติจนตื่นขึ้น ฉันรู้สึกถึงทรังและคาคาร์ลอตโต คุณไม่ควรปลุกความชั่วร้ายที่หลับไหลอยู่ จากการพุ่งชนดาวหางและลูกบอลเกงกิ โบรลี่จึงสูญเสียร่างแปลงของชาวไซย่าในตำนาน และออกเดินทางในอวกาศใกล้เคียง แรงโน้มถ่วงของดาวเบจิต้าดวงใหม่ดูดเขากลับไปช้าๆ เขาอยู่คนเดียวมาหกปี ในที่สุดเขาก็ค่อยๆกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง เมื่อพร้อมแล้วเขาก็มุ่งไปที่เป้าหมายของเขา นั่นคือค้นหาศัตรูที่ดีที่สุด เขาตรวจพบพลังและไปหามันโดยไม่มียานอวกาศหรือเครื่องบิน เมื่อเขามองเห็นโลกก็เริ่มเหนื่อยล้า เขาก็ปล่อยให้จิตสำนึกของตนสูญเสียไป นายเห็นบอลบ้างไหม ไม่เลย อยู่นั่นเอง ฉันอยู่บนดาวที่ถูกต้องแล้ว เฮ้ย นายรู้สึกอะไรบางอย่างไหม อ่ะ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 ปั๊ม โกฮัง เบจิต้า พิกโกโล และคุริลินสัมผัสถึงสิ่งนี้ได้ ไม่นะ ทรังโดนโบรลี่ต่อยลงไปจนตกน้ำ โกเทนเองก็โดนเข่าของโบรลี่เข้าไปหืมดูเหมือนว่าพวกเขาจะตัวเล็กลงนะ โกฮังแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่ารีบพุ่งไปทางพลังที่สัมผัสได้นั้นทันที ทรังลอยขึ้นอืดอยู่ในน้ำ ไม่ไม่ เบจิต้า คุริลิน หมายเลขสิบแปด และพิกโกโลเองก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุทันทีด้วยเช่นกัน โบรลี่บีบคอโกเทนที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เขาเตะโกเทนตกลงไปในน้ำ เบจิต้าที่มาถึงก่อนเป็นคนแรกก็ชกเข้าไปที่หน้าของโบรลี่ โบรลี่ยิ้ม ลูกชายของฉันอยู่ไหน เบจิต้าต่อสู้กับโบรลี่ เบจิต้าอยู่นั่นแล้ว ฉันสัมผัสได้ถึงเด็กๆ และตอนนี้ฉันไม่รู้สึกถึงมันอีกต่อไปแล้ว นั่นหมายความว่าโกฮังก็พุ่งลงไปในน้ำทันที เบจิต้ายังคงต่อสู้กับโบรลี่ต่อไปเหนือมหาสมุทร โกฮังกับหมายเลขสิบแปดตามหาพวกเด็กๆในน้ำ คุริลินบอกฉันมาฉันจะตามหาพวกตัวเล็กๆไปสู้ซะโกฮัง ไม่กลัวฉันอีกแล้วใช่ไหมเจ้าชายเบจิต้าฮึมแกก็จำวิธีพูดได้นี่โกฮังก็พุ่งขึ้นมาจากน้ำปะทะเข้ากับตัวโบลี่ เร็วเข้าเบจิต้าเราต้องจัดการมันให้เสร็จก่อนที่มันจะแปลงร่างเป็น ซุปเปอร์ไซย่าในตำนานตอนนี้มันเป็นไปแล้วไม่มีอะไรจะทำอันตรายเขาได้อีกแล้วฉันรู้เรื่องนั้นอยู่แล้วนะเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ที่เซลล์อยู่ต่ำกว่าระดับของเราความล้มเหลวในตำนานเบจี้ เบจิต้าพุ่งเข้าไปโจมตีโบรลี่ โบรลี่ไม่เป็นไรครับเขาโดนต่อยสวนกลับมาหมายเลขสิบแปดสามารถช่วยเด็กๆขึ้นมาจากน้ำได้เมื่อโกฮังเห็นโกเทนความโกรธก็พุ่งพล่านเขาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าสอง เข้าไปต่อสู้กับโบรลี่แทงเข่าลอยเข้าไปที่เบ้าหน้าของโบรลี่มันเข้าเป้าไปแบบเต็มๆฮึมโกฮังกลับมาสู่ยุคเก่าอันแสนดีของเขาแล้วใช่แล้วล่ะเขาแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้แต่แกรู้ไหมว่าความแข็งแกร่งของโบรลี่นั้นเพิ่มขึ้น ไปหาเดนเด้กันเถอะเขาจะรักษาพวกเด็กๆได้เราไม่สู้เหรอพระเจ้าไม่ได้รักเรานะ โบรลี่ไม่สามารถเอาชนะด้วยวิธีปกติได้เราจะต้องโจมตีเขาทันทีเก็บแผนของแกไว้เราไม่ต้องการมันฉันคิดว่าเราทำได้ มันคือโบรลี่เหรอโกคูไม่ต้องรีบร้อนแกน่าจะชอบแผนของฉันเราจะกวนโบรลี่ให้ยุ่งอยู่ตลอดส่วนแกแกใช้การโจมตีที่ทรงพลังที่สุดเพื่อจัดการกับมันนี่มันไม่ได้ทำอะไรเลยและการโจมตีของแกจะผลักมันไปยังดวงอาทิตย์ แพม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  โบรลี่เป็นอันตรายเพียงพอแล้วดังนั้นนายไปได้แต่เราต้องได้รับอนุญาตก่อนเราไม่มีเวลาฉันอยู่กับนายนะโกคูแต่นายออกไปไม่ได้นานกว่าวินาทีเดียวหรอกนะฉันเหรอฉันจะไม่ไปฉันแค่กำลังฝึกนิดหน่อยท่านเห็นไหมโกฮังโดนบีบหน้าพิกโรปล่อยพลังใส่โบรลี่ทำหน้าที่ทันทีสิเบจิต้าโกฮังพิกโรมากวนโบรลี่ต่อขอบคุณคุณพิกโรกลับ พิกโร อาพิกโรโดนโบรลี่ฉีกแขนออกไปจนขาดรู้แล้วแกไม่รอฉันเลย Final Flash โกคูก็ teleport ตัวเองมาปล่อยพลังขึ้นตาผสมโรงด้วย ด้วยท่าไม้ตายของชาวไซย่าทั้งสามคนฮ่า โบรลี่โดนสามพลังนี้ที่ปล่อยออกไปพร้อมกันผลักโบรลี่ออกไปมันพุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ โกคูก็ขอตัวลาพ่อ พิกโรก็งอกส่วนที่ขาดหายไปออกมาใหม่ถ้าแกเล็งดีโบรลี่ก็จะไม่กลับมาแสงอาทิตย์จะแผดเผามากกว่าการโจมตีของพวกเราเสียอีก โดยแท้แล้วในจักรวาลที่สี่ สิบหกและสิบแปด พ่ายแพ้ในแสงอาทิตย์โบรลี่ไม่แปลงร่างและตายทันทีแต่ในจักรวาลที่ยี่สิบชีวิตของโบรลี่มีโชค แล้วตอนนี้ก็จบลง